มีงานทำกันต่อเนื่อง ประเทศไหนเข้าไทย ถูกสั่งจับตาคุมเข้ม Monkeypox หวั่นแพร่ระบาด สิ่งที่เราต้องอาจจะต้องจับตากันก็คือ เขาก็จะเล่นมุกนี้คล้ายๆกับโควิดหรือไม่ เพราะตอนนี้มีแค่ข่าวว่ามีคนมาต่อเครื่อง แล้วไปตรวจเจอเชื้อ Monkeypox คือฝีดาษลิงที่ปลายทางเฉยๆ แต่คนต่อเครื่องเนี่ยไม่ได้ผ่านตม.เข้ามา ก็เลยรอดตัวไป แต่ถ้าเกิดมีรายที่หนึ่งหรือรายไม่กี่รายแรกขึ้นมา เอาไงก็เลยใช้คำว่ามีงานทำกันต่อเนื่อง ก็คือกรมนี้กรมเดิมที่คอยออกกฎเข้มงวดเกี่ยวกับโควิดกับเรามาตลอด ตอนนี้เขาก็ยังมีหน้าที่ของเขาต่อไปนะครับ เป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งจริงๆสำหรับกรมนี้ ทั้งที่ในภาวะปกติเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้มีโควิดเนี่ย เราก็แทบจะไม่ได้ยินบทบาทอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้จะลงไว้ใต้วิดีโอก็คือน่ะนักเดินทางถูกมอนิเตอร์เกี่ยวกับ Monkeypox พอดีว่าเลื่อนลงมาเห็นรูปแล้วสะดุดตรงป้ายสีแดงนี้นะครับ ลองอ่านกันดู นี่คืออะไรกันนักกันหนานะครับ เอ่อ เว้นระยะนะครับ แล้วก็คำว่าห่างนี้นะครับ ต้องมีหอหีบแล้วก็จุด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 หลายทีเลย แล้วก็สระอา แล้วก็จุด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 หลายทีมาก แล้วก็งองู ก็คือนี่คือรูปเก่าไหม หรือว่านี่คือรูปปัจจุบันยังจะพยายามรณรงค์นะ คือถ้าเอาเป็นหน่วยนี้เอาก็คงไม่อยากให้มันจบง่ายๆนะครับ เพราะว่าปกติก็ไม่อย่างที่บอกไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไร เออไม่ได้บอกว่าหน่วยนี้หน่วยอะไรนะ <laughs> นี่เราจะอ้อมมาก เออ ก็ ก็แต่นี่โอ้โหได้มีบทบาทกันตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ได้ออกสื่ออะไรกันตลอดเลย ถามว่ามันไม่ดีเหรอ ก็จับตาไง จับตาก็มันก็ดีแต่ว่าปกติก็เป็นงานประจำที่ต้องทำอยู่แล้ว ใช่ไหม ไม่ได้ต้องให้มันเป็นข่าวใหญ่อะไร ยกเว้นแต่ว่ามันร้ายแรงจริงก็ว่ากันไป แต่นี้คือเราก็เคยมีพูดคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น เอาเป็นว่าไม่อะไรมากนะครับ ถ้าเกิดว่าแค่จับตาเฉยไม่ได้มีอะไรสั่งอะไรต้องทำเข้มงวดอะไรพวกนี้ก็แล้วกันไปนะครับ ก็มาดูว่าในนี้คือยังไงต่อ ครับ ก็คือหน่วยงานสุขภาพนะครับ ก็คือกำลังจับตาอย่างเข้มงวดเลยนะครับ สำหรับคนที่มาจากต่างประเทศ จาก คือ คือ เดี๋ยวเพิ่งตกใจ ไม่ได้ใช่ทุกคนนะ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยเข้ามา ก็เขามี ก่อนนี้เราก็สงสัยว่าเขาจะ เขาจะจับตายังไง ก็เขาก็เหมือนกับว่าระบุชื่อบางใครมาจากประเทศบางประเทศ ก็จะอะไรต่ออย่างเงี้ย ไม่ใช่ทุกคน คือประเทศที่มีพบการแพร่ระบาดมากหน่อย แต่มากหน่อยนี้ของ ของทั้งโลกก็ยังมีไม่ถึงพันนะ ก็มีหลักร้อย ไม่ใช่ประเทศละหลักร้อยนะครับ ทั้งโลก ฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็คือประเทศไหนมีการระบาดของไอตัวเชื้อนี้มากหน่อยก็จะโดนจับตาถึงแม้ว่ามันจะแค่ไม่เท่าไหร่ก็ตามแต่แบบติดอันดับต้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็เขาพูดอย่างนี้จริงๆเนี่ยก็คือเอ่อผู้อำนวยการของหน่วยหนึ่งของกรมนี้ละกันก็บอกว่าทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็จะมอนิเตอร์คนที่บินมาจากประเทศที่พบการแพร่ระบาดของ Monkeypox monitor ยังไงเรียกไปตรวจหรือยังไง คงทำไม่ได้หรอกนะถ้าจำนวนคนเยอะ นี่ไงมีรายชื่อประเทศโผล่มานะครับนั่นรวมถึงนักเดินทางที่มาจากประเทศแอฟริกาบางประเทศ ยู เค ด้วยอังกฤษนี่โดนตลอดทุกงานเอ่ออะไรนะโควิดแรกๆก็เยอะโอมิครอนโผล่มาก็เยอะหมายถึงว่าติดเยอะอันนี้ก็ยังจะเยอะอีกเอ่อแล้วก็โปรตุเกสสเปนแคนาดาและเยอรมนีด้วย จับตายังไงเนี่ย เขาบอกว่าเขามี มาเอ่อร่วมมือกับโรงพยาบาลและคลินิกว่าคนที่ติดเชื้อ Monkeypox เนี่ยก็จะได้รับการรักษาเกี่ยวกับเอ่อการแพร่ทางอะไรวะโรคเพศสัมพันธ์เนี่ยอันนี้มันบอกว่าแปลว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์งงคงหมายถึงว่าวิธีการรักษาจะคล้ายๆกับโรคทางด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋ออ๋อเพราะว่าโรคเนี้ยเขาจะติดต่อได้โดยการที่สัมผัสใกล้ชิดฉะนั้นถ้าไม่ได้ไปใกล้ชิดกันเอ่อใช้อะไรร่วมกันหรืออยู่บ้านเดียวกันนั้นที่แบบว่าใช้อะไรร่วมกันด้วยมากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ไม่เหมือนโควิดจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรที่ต้องระแวงมากขนาดนั้นก็คือมีหน้าที่ทำก็ทำไปแต่ว่าเออเป็นอะไรที่ทำให้ตื่นตกใจมันก็ไม่ดีเอาอีกแล้วนะครับมันเหมือนเป็นศัพท์การแพทย์หรือยังไงทำไมจะต้องมาพูดแต่คำคำนี้แล้วคนเขารู้เรื่องกันไหมฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จะเป็นโรคที่ต้องสัมผัสใกล้ชิดถึงจะติดต่อกันแต่ว่าเอ่อผู้คนเนี่ยก็จะถูกขอให้ปฏิบัติตามมาตรการครอบจักรวาลอย่างเคร่งครัดอีกแล้วยังไงมันเป็นศัพท์การแพทย์หรือไงใช่มาใช้แต่คำเนี้ยเอ่อช่วยคือคือพวกนี้เขาควรจะเรียนเพิ่มอีกวิชาหนึ่งคือวิชาติดต่อสื่อสารให้คนเข้าใจง่ายๆเพราะว่าชอบมาพูดแต่คำศัพท์ที่ขนาดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะพูดอะไรยากนะก็ยังจะต้องพูดมาตรการที่มันคนเขาก็จะงงว่ามันคืออะไรก็ถ้าเอาตามภาษาชาวบ้านที่เราจะไปเองนะครับ Universal Prevention เนี่ยก็คือห้ามแม่งทุกอย่างจบคือครอบจักรวาลไงห้ามทุกอย่างไม่ถ้าไม่รู้ว่าอะไรนะก็คือคุณเราก็ห้ามคุณทุกอย่างเลยห้ามอะไรทั้งสิ้นเลยเข้าใจไหมนี่นะครับถ้าคุณคิดว่า Universal ครอบจักรวาลมันเยอะแล้วนะครับเรามาดู Facebook ของกรมนี้ซึ่งแบนเนอร์ข้างบนสุดของ Facebook ของเขาเนี่ยจะมากกว่าครอบจักรวาลซะอีกนะครับเพราะว่า Universal Prevention อะไรเนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวย่อของอันหนึ่งของเขาเท่านั้นเองเพราะว่ามันก็คือหนึ่งใน วี ยู ซี เอ นะครับซึ่ง Universal ครอบจักรวาลนั้นก็คือตัว U ฉะนั้นมันก็ยังมีมากกว่านี้อีกก็คือตัว V เอ่อแล้วก็ตัว C ก็ V ก็วัคซีนนะครับ C ก็ โควิด free shit เอ่อ setting ที่ที่แต่อันนั้นเป็นเรื่องของผู้ประกอบการต้องไปทำแล้วก็ A คือ antigen test kit ก็คือ U เป็นแค่หนึ่งในคำย่อของเขาเท่านั้นเอง ก็คือย่อของย่อ ก็คำขวัญของเขาเนี่ย ป้องกันตนเองทุกกับทุกคนทุกที่ทุกเวลานี่ไง ก็เอาก็เลยบอกว่าเอาง่ายๆ ชาวบ้านชาวบ้านเลยก็คือห้ามมันทุกอย่างเลย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมีก็ได้อาชีพนี้ก็คือเอาครูไหวที่ไหนมามามายืนถือไม้เรียวคอยห้ามก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นอาชีพนี้ก็ควรจะต้องใช้ เอ่อเขาเรียกอะไร มีความฉลาด มากกว่าคนปกติ เพราะเรียนเก่งกว่าหรือเปล่า ก็เขามีงานทำกันตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็กำลังมอนิเตอร์เอ่อสิบสองคนที่บอกว่าแค่มาผ่าน แค่มาเดินทางผ่านคือมาต่อเครื่องเฉยๆ เพื่อไป ออสเตรเลียเนี่ยก็คืออยู่คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า transit transfer อย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าประเทศไงใช่ไหมเขาก็คือพื้นที่ต่อเครื่องเนี่ยมันเป็นพื้นที่เฉพาะอยู่แล้ว แม้กระทั่งนะ ตอนช่วงที่ ปีสองศูนย์น่ะที่ทุกประเทศยัง ยังปิดอยู่ยังห้ามให้ใครเข้าเนี่ยนะพื้นที่ของการต่อเครื่องคือ transit transfer อะไรเนี่ยนะ ก็ ยังเป็นพื้นที่ที่เขาให้ให้ทำได้ก็คือโดยที่ไม่ต้องมีมาตรการโควิด อ่าแต่ว่าของไทยแลนด์เนี่ยแม้กระทั่งต่อเครื่องก็ไม่ให้จนกระทั่งมาถึงต้นปีนี้ เห็นไหมล่ะจิตตกขนาดไหน เรียกได้ว่าช่วง สองเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยแลนด์ก็คือเสียโอกาสทางด้านของผู้โดยสารที่มาต่อเครื่องมาก เพราะว่าอ่ามันไม่จำเป็นว่าเครื่องบินเข้าไทยจะต้องมาเข้าประเทศไทยแค่อย่างเดียว ก็คือเครื่องบินที่มาต่อเครื่องเนี่ย อย่างเช่นมาจากยุโรปเพื่อจะไปออสเตรเลียอย่างเงี้ยอ่าคือจะบินจากยุโรปมาออสเตรเลียโดยตรงมันก็ไกลไป ฉะนั้นก็เลย จึงต้องมาต่อเครื่องที่ไทยอะไรเงี้ย แต่เราพอเราไม่ให้ปุ๊บก็เสียโอกาสไปอย่างมากก็เลยไปส้มหล่นกับสิงคโปร์แทน หรือจะไปฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย ยุโรปไปฟิลิปปินส์ก็ไม่มีเที่ยวบินตรงก็ต้องมาต่อเครื่องในไทยอย่างเงี้ย เออเราก็เสียโอกาสกันไป และอันนี้คืออะไรนักหนาไม่รู้ก็คือแค่มาต่อเครื่องยังไม่ได้เข้าประเทศ ไม่รู้ว่าสิบสองคนนี้คือ ยังไงนะครับ ไปโดนที่ปลายทางคือออสเตรเลีย หรือว่ายังไงก็คือมีการจับตา อย่างใกล้ชิด ทั้งซึ่งก็มีคนที่ทั้งเอ่อเป็นผู้โดยสารหรือว่าเป็นพนักงานบนเครื่อง แล้วก็ยังไม่มีอาการอะไรเลยในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมา แต่ก็จะถูกมอนิเตอร์ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด คือไม่รู้ว่านี่คือ คือเราเราแค่ติด ติดตาม เพราะว่าพวกนั้นเขาไปอยู่ออสเตรเลียแล้ว หรือว่า พวกนั้นก็คือ ยังไงไม่รู้นะ <laughs> จับตายังไงของเขาอะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่า Monkeypox เนี่ยไม่ใช่โรคที่อันตราย ก็เคยเอาเคยอ่านไปแล้ว ก็อาการก็เหมือนอีสุกอีใส แล้วก็จะหายไปเองเฉยๆ แต่ว่าเป็นโรคติดต่อที่ควรเฝ้าระวัง อย่างเช่นมาเลคล้ายๆกับมาลาเรีย หรือว่าไอ้พวกนี้อะไรไม่รู้อะ อ๋อ ไข้เลือดออก ก็เป็นว่าคำพูดคล้ายๆโควิด คือโควิดนี่มันเป็นตัวอย่างให้เราได้ดีมากเกี่ยวกับความจิตตกของคนจัดการ เพราะว่า แม้ไม่ร้ายแรงไม่ร้ายแรงแต่ว่าต้องป้องกันไว้ก่อน ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำนะครับ แต่แค่ว่าไม่ควรสร้างความตื่นตกใจเท่านั้นเอง เหมือนกับว่าที่บอกว่าควรจะไปพวกนี้เขาควรจะไปเรียนวิชา พูดคุยกับผู้คนให้เข้าใจง่าย เพราะว่าถ้าเกิดเราเกิดเป็นโรคอะไรร้ายแรงที่โรงพยาบาลขึ้นมาอย่างเงี้ย เผลอๆ คือปกติ เผลอๆแบบว่าคำพูดของคนที่มีหน้าที่ต้องรักษาเนี่ย จะยังทำให้อาการยิ่งแย่ลงไปอีก รวมทั้งพวกญาติญาติทั้งหลาย สุขภาพจิตก็จะยิ่งตกต่ำลงไปอีก เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ การสื่อสารที่ทำให้กังวลอะไรอย่างเงี้ย อาการต่างๆของ Monkeypox ก็จะมีเป็นไข้ แล้วก็ปวดหัว เอ่อ แล้วก็อะไร แล้วก็เจ็บคอ แล้วก็ มีพุพอง ปวดเนื้อปวดตัว เป็นผื่น อ่า แล้วก็พูดเองอีกเหมือนเดิมว่าส่วนใหญ่ก็จะหายไปเองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ ก็ มันเป็นความจริงที่จะต้องพูดนะนะ ถ้าไม่พูดก็คือโกหก ก็คือมันก็หายไปเองไม่ใช่หรือ โดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องไป เข้าโรงพยาบาลเพื่อรับยาใดๆ หมายถึงว่าถ้าอยากหายเร็วขึ้นก็ต้องไปหาหมอ แต่เกิดว่าไม่ได้ซีเรียส เพราะว่ามันก็คงไม่ได้เป็นแบบว่า เอ่อ ลามทั้งตัวหรืออะไรมันเหมือนจะเป็นเฉพาะจุด คือขออธิบายนิดนึงว่าปกติเนี่ยด่านการควบคุมโรคเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วที่สนามบินนะครับ เอ่อ ตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดก็มีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าส่วนมากเนี่ยเวลาเราลงเครื่องกันเนี่ยเรามักจะเดินผ่านตลอด เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยจะได้มีอะไร ยกเว้นก่อนหน้านี้จะมีเรื่องอะไรไข้เหลืองอะไรที่ต้องฉีดวัคซีน มีสมุดฉีดวัคซีนไข้เหลืองอะไรอยู่ แต่ว่าก็ ก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ไงใช่ไหม ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็เดินผ่านกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอช่วงโควิดปุ๊บเนี่ยหน่วยนี้เขาจะมีบทบาทเยอะเหลือเกิน ซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ก็แค่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดมันไม่ได้ ร้ายแรงจนมีปัญหาจริงๆเนี่ย ก็ ก็ ก็ทำหน้าที่ปกติไปละกัน ก็คือไม่ ไม่ควรจะมาสร้างความตื่นตกใจนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ